วันนี้ครูขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักบางช่วงบางตอนด้วยนะลูกนะ โอเค
ได้ค่ะ
คุณหนูจากจังหวัดอะไรคะ
ปัตตานีค่ะ
ปัตตานี คุณหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อนีค่ะ
น้องนีจากจังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้เราเรียนรีโมทคอนโทรลระยะไกลกัน เราจะเจอคำว่าสร้างโฆษณา อันนี้มันบังอยู่กากบาทออกก่อนลูกอ่ะ กดสร้างโฆษณาเข้าไป เลยแล้วลูกเลยแล้วค่ะ ข้างบน อ่ะ ดูนะ จากบนสุดอะค่ะ ลงมาแค่นิดเดียว อ่ะ สร้างโฆษณา แบบไหนที่ตรงที่แม่นยำเนาะ อ่ะ คุณหนูมองภาพตามครูนะ บ้าน รูปบ้านนะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนมาแสดงความคิดเห็น ยินดีด้วยค่ะครูจะขึ้นบ้านใหม่วันไหน กลุ่มเป้าหมายข้างหลังออก สีดำๆมันติดกันใช่ไหมสีดำติดกันลากลงมาเลยการรับ
ตัว หนูเห็นโฆษณาบนเพจของครูนะคะแล้วมันจะเด้งมาหาหนูตลอดเลยหนูเห็นมันต้องแพงแน่เลยอะไรแบบนี้นะคะหนูก็เลยติดตามไปสักพักแล้วมันก็เด้งมาบ่อยๆบ่อยๆจน หนูก็อยากลองอะค่ะหนูก็เลยลองทักหาครูดูอะค่ะ
เออ
ที่หนูตัดสินใจเรียนนั้นหนูเห็นครูลงมาเยี่ยมเพจไก่ทอดบัลลังก์นะคะ
ไม่ใช่บัลลังก์หรอกบังลัน
เรียนนั้น
<laughs> บังลันไก่ทอดหาดใหญ่ใช่นะคะ ก็อีกหลายๆคนที่ไม่ได้ออกสื่อก็มีเยอะมากๆทั่วประเทศเลย หนึ่งในนั้นก็ขอให้เป็นเราด้วยนะลูกเนาะอามีนนะคะ
อามี
โอเค
ครูสอนเข้าใจง่ายค่ะ ทีแรกหนูก็เข้าใจว่าตอนเรียนนี่อาจจะไม่เข้าใจหรือทำยากหรืออะไรแต่ว่าพอเรียนจริงๆแล้วไม่เลยค่ะเข้าใจง่ายครูสอนทำให้หนูเข้าใจง่ายและปฏิบัติเลยณตอนนี้ก็คือมีความมั่นใจอะค่ะว่าหนูต้องทำได้อะค่ะ
นี่เก่งมากเลยใช่ค่ะ จริงๆแล้วการยิงแอดโฆษณาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะลูกมันคือเรื่องยากหลายคนรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงตัวเลขมันเยอะไปหมดเลยแล้ววิเคราะห์แบบไหนใส่กลุ่มเป้าหมายแบบไหนคอนเทนต์ต้องได้คอนเทนต์ต้องปังใส่กลุ่มเป้าหมายต้องแม่นยำอายุต้องใส่ให้ถูกแล้วก็ต้อง test ให้ตรงจุดตรงประเด็นด้วยเพราะไม่งั้นนะพลาดเห็นไหมคะหลายคนพอคิดยากโอ๊ยไม่ทำดีกว่าใช่ไหมคะวันนี้ทำไมครูจึงทำให้หนูรู้สึกง่ายเพราะจากประสบการณ์ครูครูเจอลูกศิษย์มาเยอะมากครูเจอลูกศิษย์มาหลายคนแล้วครูต้องรู้ว่าจะต้องสอนแบบไหนให้คนคนหนึ่งเข้าใจแล้วรู้เรื่องและเข้าถึงได้การวางเกมให้เขาค่อยๆเดินไปทีละก้าวแล้วค่อยๆสอนค่อยๆพูดเห็นไหมเวลาครูสอนครูจะโยนคำถามให้กับหนูแต่ก่อนที่คุณครูจะถามหนูครูต้องเป็นคน
ค่ะ
สอนแล้วก็ให้คำตอบหนูก่อนอย่างเช่นอายุไม่ยิงต่ำกว่า20นะลูกแล้วคุณครูก็จะถามว่าอายุไม่ยิงต่ำกว่าเท่าไหร่นะคะหนูก็จะบอกว่า20เห็นไหมเป็นเหมือนเพื่อนคุยกันนะลูกฉะนั้นทุกเทคนิคถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงขอให้หนูเอาสิ่งที่ครูมอบให้ด้วยความตั้งใจวันนี้ไปต่อยอดอย่าทำให้ครูผิดหวังนะลูกนะโอเคป่ะนะคะสัญญาครูจะอยู่เคียงข้างจนกว่าหนูจะเก่งโอเคไหมคะ โอเคแล้วพบกันที่ความสำเร็จนะลูก
โอเค ไม่เสียดายตังค์เลยนะคะครูที่สมัครกับครู
อะไรนะคะ
หนูไม่เสียดายตังค์เลยค่ะแรกๆหนูก็คิดว่าเออมันแพงหรือเปล่าแต่ว่าพอหนูได้เรียนแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่เสียดายตังค์ตรงนั้นเลยค่ะ
โอ้โหชื่นใจจังเลยลูกชมครูมากเลยอ่ะโอ
เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยค่ะพอหนูเรียนวันนี้วันแรกรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ครูถ่ายทอดให้หนูรู้สึกว่า
้
มันมีค่ามากกว่าเงินก้อนนั้นอีกค่ะ
นี่ใช่เพราะมันหาจากที่ไหนไม่ได้มันไม่มีใน YouTube ด้วยเนาะคุณครูก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าหนูทำได้
ใช่
โอเคแล้วพบกันนะลูกนะ โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยถ้ามาเนี่ยอยากกอดจังเลยลูกเดี๋ยวไว้เรากอดกันนะลูกเนาะ โอเคค่ะไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะครูขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะและนี่คือการเรียนรีโมทคอนโทรลระยะไกลนะคะซึ่งผู้เรียนเนี่ยอยู่ปัตตานีค่ะไม่สะดวกเดินทางมาเรียนเราก็เลือกเรียนแบบรีโมทคอนโทรลระยะไกลแบบนี้นะคะซึ่งคุณครูก็จะปิดออกจากหน้าจอแบบนี้เลยครูเองนะคะ ไม่ทำลายชื่อเสียงตัวเองแน่นอนนะคะซึ่งอะไรที่มันไม่ปลอดภัยต่อตัวครูนะคะไม่ปลอดภัยต่อตัวนักเรียนคุณครูออกทั้งหมดเลยเห็นไหมคะด้วยรักจากใจค่ะก็ถ้าครูจะเข้าไปเชื่อมโยงหน้าจอควบคุมรีโมท หน้าจอของเราได้ก็ต่อเมื่อเรากดยอมรับให้ครูนะคะทีนี้ขอก็ถ้าเราอยากมั่นใจเราก็แค่ปิดเครื่องไปนะคะครูก็จะไม่สามารถควบคุมหน้าจอเราได้นะคะหลังจากสอนเสร็จครูก็จะกดออกจากหน้าจอแบบนี้นะคะขอบคุณลูกศิษย์ทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ